สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมมาทำ full review กับรองพื้น Sephora Best Skin Ever Foundation ขวดนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าทาออกมาแล้วได้ finish แบบไหน ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ชอบแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ชอบดูรีวิวชัดๆแบบ โฟร์ เค ผมก็ฝากกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปมากเลยนะ แล้วถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ Basic Information นะครับ ผมเป็นคนสภาพผิวผสมนะครับ มีความมันบริเวณ T-zone นะครับ แล้วก็ปัญหาผิวตอนนี้เนี่ยก็จะมีสิวขึ้นประปรายมีรอยสิวด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะในการ test รองพื้นครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ รองพื้นขวดนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ Sephora Collection นะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Best Skin Ever Perfect Natural Finish Long Wear Foundation ครับ ผมใช้ในเฉดเบอร์ ยี่สิบ เอ็น นะครับเขามีให้เลือกหลายสีเลยนะ ขวดนี้นะครับมาในปริมาณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เสนอราคาเต็มมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ จริงๆแล้วรองพื้น Best Skin Ever นะครับเขาออกมาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ เป็นรุ่น Natural นะครับกับรุ่น Glow นะ อันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็เป็นรุ่น Natural นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเอาไว้ก่อนเนาะ packaging ของเขานะครับมาในขวดแก้วนะครับที่เปิดขึ้นมาแล้วก็จะมีหัวปั๊มนะ ขนาดของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กกว่ารองพื้นที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป ขวดเขาไม่ค่อยเถอะทะมากเท่าไหร่ ไม่ค่อยกินเนื้อที่ในโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าในสต็อกที่เราเก็บเครื่องสำอางนะครับ แต่การเป็นขวดแก้วอย่างนี้เนี่ยตกก็คือแตกนะ เพราะฉะนั้นก็คือระวังนะครับ ถึงเขาจะเป็นขวดแก้วนะครับ แต่ว่าแก้วนี้นะครับทำมาจากแก้วรีไซเคิลนะครับ ซึ่งว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับ Sephora ที่ทำใส่ใจตรงนี้ขึ้นมาครับ มาถึงเนื้อ texture ของเขานะครับ มันจะค่อนข้างออกมาเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยเหลว ไม่ค่อย runny นะครับ คือเนื้อมันจะแบบเนี่ยกดออกมาแล้วมันก็จะคงอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเกลี่ย แต่ว่าละเกลี่ยก็จะเกลี่ยง่ายแล้วก็ค่อนข้างลื่นนะครับ ไม่มีปัญหาเลยเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะครับ การปกปิดของเขานะครับผมว่าให้อยู่ที่ประมาณ medium นะ ผมใช้เบอร์ ยี่สิบ เอ็น นะครับ เป็นโทน neutral ถ้าใครที่ดูรีวิวรองพื้นของผมบ่อยๆเนี่ย ก็ลองเทียบสีดูนะครับ น่าจะใช้สีเบอร์เดียวกันครับ ด้วยความที่เนื้อรองพื้นอันนี้เนี่ยไม่ได้เหลว runny มากนะครับ ผมก็จะชอบใช้กับแปรงนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็จะใช้กับฟองน้ำนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะครับ เนื้อแบบนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบใช้นิ้วนะ แต่จริงๆเราใช้นิ้วก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ดูหนาเกินไปนิดนึงนะ ผมก็เลยจะชอบใช้แปรงมากกว่าสำหรับรองพื้นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมเป็นหน้าสดที่ลงแค่สกินแคร์นะครับ เดี๋ยวระหว่างที่เราลงบนหน้านะครับ เรามาฟังคำเคลมของรองพื้นตัวนี้กัน เขาบอกว่าเป็นรองพื้นเนื้อ liquid ที่ผสานความเป็นเมคอัพและสกินแคร์เพื่อผิวสวยกว่าที่เคย ซึ่งจะเปล่งประกายมากขึ้น มาพร้อมสูตรที่พร้อมสร้างผิวชั้นที่ สอง ที่มอบการปกปิดยาวนาน ปกปิดร่องรอยต่างๆ มอบผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ ผิวจะได้ความชุ่มชื้นตลอดทั้งวันด้วยสูตรพิเศษที่อัดแน่นด้วยสาหร่ายทะเลและกรดไฮยาลูรอนิกนะครับ เขาช่วยปกป้องผิวจากมลพิษต่างๆด้วยนะครับ อย่างเช่นแสงสีฟ้าแล้วก็มลพิษทางอากาศนะครับ แล้วเขาบอกว่าเมื่อใช้เป็นประจำนะครับ ผิวก็จะสวยขึ้นแม้เราไม่ได้แต่งหน้านะครับ เขาเคลมว่าตัวนี้เนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเคลมว่าเป็น Clean Beauty ด้วยนะครับ ลงครึ่งหน้าเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ พอลงเสร็จแล้วทั้งหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าการปกปิดของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ full coverage มาก พวกรอยสิวของผมที่มีตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่ลางๆนะครับ แล้วก็รอยสิวตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเห็นลางๆอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการการปกปิดเนี่ยยังไงก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดู before กับ after กันครับ เขาก็จะช่วยปรับให้สีผิวข้างหน้าเนี่ยดูสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยมันดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะ ผิวเนี่ยมันก็จะดูมีความ glow เล่นแสงแบบนี้เลยนะ ยังไงก็ต้องเซตด้วยแป้งนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ เรามาดู wear test ของรองพื้นขวดนี้กัน วันนี้เป็น wear test กับรองพื้น Sephora Best Skin Ever ขวดนี้นะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมงนะ สภาพผิวตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ จากที่ผมไปส่องกระจกดูมาตะกี้เนี่ย มันก็เอ่อ finish ผิวตอนนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาตินะครับ คือมีความ glow ตามปกติขึ้นมา แต่ส่วนหนึ่งที่มัน glow กว่าตรงอื่นนะคือบริเวณจมูกนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็เหงื่อออกเยอะนิดนึง เมื่อเช้ามันก็จะมีเส้นเหงื่อนิดนึงนะครับ ผมมีการอาบแบบสะกิดสะกิดไปนิดนึงเพราะมันเป็นลายน้ำลงมานะ แต่ว่ายังไม่มีตรงไหนที่แยกตัวหรือว่าแยกชั้น หรือว่าตกร่องเป็นคราบอะไรนะครับสำหรับตอนนี้ สี่ ชั่วโมงนะ ก็จะได้งานผิวแบบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูท้ายวันอีกทีนะครับว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวเป็นแบบไหนครับ อัปเดตนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สิบ ชั่วโมงนิดๆนะครับ สภาพผิวตอนนี้เป็นแบบนี้จะสังเกตเห็นได้ว่ามีความ glow ขึ้นมากว่าตอนแรกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ย อืม นะครับ แต่ว่าตะกี้ที่ส่องกระจกดูเนี่ย ไม่มีตรงไหนที่แยกตัวเลย ซึ่งอันนี้นี่ก็ค่อนข้างถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็วันนี้นี่ไม่ได้มีการ touch up หน้าอะไรนะครับ ยังไม่ได้ซับหน้าให้ดูกันไปเลยว่า เป็นยังไงนะ วันนี้ก็อยู่ในความร้อนเพราะว่ามันอากาศมันร้อนอบอ้าวมากแล้วนะครับ ช่วงนี้นะ ผมขอซับหน้าให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกต่อนะฮะ ขอซับหน้านิดนึงเพราะไม่งั้นมันจะมันเกิน ซับแล้วก็รู้สึกโอเคขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปใช้ชีวิตต่อได้ไปกินข้าว คนอื่นเขาจะได้ไม่คิดว่าเราหน้ามันเยิ้มเกินไปนะ ก็เดี๋ยวผมขอลองใช้ตัวนี้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้ครับ โอเค กลับมาแล้วนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้รองพื้นขวดนี้ของ Sephora นะครับ จากที่ผมลองใช้ตัวนี้ติดต่อมาระยะหนึ่งนะครับ ผมก็รู้สึกว่ารองพื้นตัวนี้ทาขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็ทำให้ผิวดูเรียบเนียนสวยขึ้น สมกับชื่อของเขา Best Skin Ever นั่นแหละ มันอาจจะไม่ได้ปกปิดสูงมาก แต่ว่ามันก็เป็นการปกปิดที่ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ได้ชอบการปกปิดแบบ full coverage นักในในการแต่งหน้า everyday นะครับ แต่ว่าผมว่า everyday look เนี่ย การปกปิดระดับนี้เนี่ยถือว่าโอเคครับ ต้องบอกเลยว่า finish ผิวที่ได้จากรองพื้นตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดู glow เล่นแสงสวยมากในขนาดผมเซตแป้งไปแล้วนะครับ มันยังมีการเล่นแสงแบบนี้เลยนะ ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าอันเนี้ยสูตร natural มัน glow ขนาดนี้แล้วเนี่ย สูตร glow มันจะ glow ขนาดไหนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวก็คงต้องลองอีกทีนะครับว่าสูตร glow จะเป็นยังไงนะ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือว่าราคาของเขาเนี่ยมันเอื้อมถึงได้นะ ราคามัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท บางที Sephora ก็จะชอบมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมาก ก็ถือว่า affordable นะครับ แล้วก็เป็นรองพื้นที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับ แต่ว่าอย่าดูถูกของ Sephora นะครับ sephora collection มีไอเทมดีๆหลายอย่างเลย แป้งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยก็ใช้ดีนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวก็ดูได้ที่ทางด้านนี้นะครับ รองพื้นนี่ก็ใช้ดีอ่ะ เออเจลปัดคิ้วเขาก็ใช้ดีนะครับ บางทีเราอาจจะไปโฟกัสกับพวกแบรนด์ต่างๆ แบรนด์ดังๆนะครับจนเราลืม sephora collection ไปนะครับ ซึ่งจริงแล้วผมว่าของเขาดีกว่าที่คิดแล้วก็มี hidden gems หลายอย่างเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกโอเคกับรองพื้นตัวนี้ก็คือว่าเขาติดทนทั้งวันนะครับ คือทาไปแล้วไปออกอีเวนต์หรือไปเจอร้อนๆมาท้ายวันเนี่ย มันก็ไม่เป็นคราบไม่แยกตัวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ประทับใจครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอกับรองพื้นตัวนี้ก็คือว่าระหว่างวันเนี่ยมันจะมีความ glow ขึ้นมาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยหน้ามันก็จะเริ่ม glow ขึ้นมาแล้วนะครับ ใครที่มาตรงนั้นเนี่ยก็ควรที่จะซับหน้านะครับ แล้วก็ไปต่อใช้ชีวิตดำเนินการต่อได้นะ อาจจะมีการ transfer ติดทิชชู่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เวลาที่ซับหน้านะ แต่พอซับหน้าแล้วเนี่ยผิวมันก็ยังจะดูดีอยู่ครับ ข้อเสียอีกอย่างนึงที่ผมรู้สึกก็คือว่ารองพื้นรุ่นนี้นะครับไม่คุมมันนะครับ ดังนั้นในใครที่กำลังมองหารองพื้นเนื้อ matte คุมมัน ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คุมมันขนาดนั้น อาจจะต้องใช้คู่กับพวก primer คุมมัน หรือว่าพวก setting spray ต่างๆ อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีข้อเสียเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมจะให้picky จริงๆกับรองพื้นขวดนี้เนี่ยคือว่าส่วนผสมของเขานะครับใส่ซิลิโคนมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาในเรื่องของการไม่ชอบซิลิโคนเนี่ยก็ลองพิจารณาตัวนี้ไปลอง test ดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมใช้แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ มันไม่ได้มีการอุดตันอะไร แล้วก็เกลี่ยง่ายดีนะครับอืม โดยรวมนะครับผมว่ารองพื้น Best Skin Ever ขวดนี้ของ Sephora นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีขวดหนึ่งเลย เป็นรองพื้นที่รู้สึกว่าเกินคาดอีกแล้วนะครับสารภาพว่างานรองพื้นเนี่ยบางทีเราก็จะมองข้ามแบรนด์ Sephora เหมือนกันนะ แต่พอได้ลองปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดนะ เพราะเจ้าตัวแป้งเนี่ยที่ผมมีคน request ให้รีวิวไปอ่ะอันนี้ก็เกินคาดแล้วก็ติดขึ้นแท่นแป้งลูกรักหนึ่งตลับเหมือนกันนะ เพราะว่าทาแล้วผ่องมาก รองพื้นขวดนี้ก็เป็นรองพื้นที่ดี รองพื้นที่ทาในอากาศประเทศไทยแล้วไม่คราบไม่ตกร่องนะถือว่าเป็นอะไรที่ผ่านแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยได้ใจไปเลยนะเฉดสีเขามีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่งงหรือว่าเลือกไม่ถูกเนี่ยยังไงแนะนำว่าให้ไปลอง test ที่ Sephora ได้นะครับ ถาม บี เอ ถาม เอส เอ ก็ได้นะครับว่าเออช่วย match สีให้หน่อยนะครับพนักงาน Sephora นะครับน่ารักนะ ผมคิดว่าผมน่าจะพูดครบทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดผมตกหล่นตรงไหนนะครับ ใครมีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย หรือใครนะครับอยากจะ request content อะไรนะครับก็พิมพ์มาได้เหมือนกัน ถ้าอันไหนเข้าตาผมผมก็จะหยิบมาเป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ ผมก็หวังว่ารีวิวนี้นะครับจะช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองพื้นขวดนี้ของ Sephora นะครับ ถ้าอยากจะเห็นกันมากขึ้นนะครับ ตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะผมจะ active ในนั้นนะครับ มาพูดคุย say hello กันได้นะครับ แล้วบางทีเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกับใน YouTube ด้วยนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย